สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆนะ FC ทุกๆท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ ช่วงนี้น้ำดีนะครับปลาใหญ่เข้านะครับ ก็มาบ่อยหน่อย ก็ยังมาตามหาปลาเป้าหมายเหมือนเดิมครับ กาดำกับยี่สกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันตอนไหนนะครับ แต่ก็มีโอกาสนะครับว่าขึ้นน้ำบ่อยๆนะครับ ขยันมาจะต้องเจอกันแน่นอนครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนี้ก็กะมาเล่นของใหญ่เลยนะครับนะ วันนี้จะตกในระยะ 4.5 เลยครับ เป็นไม้ตายตะขอเดียวแล้วครับ ตะขอเดียวเลย ถ้าเจอของใหญ่ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ จะมีตัวเข้ากินไหม จะเป็นยังไง หรือว่าจะเงียบนะครับนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับหมายธรรมชาติ มาติดตามชมกันนะครับ พร้อมแล้วลุย โดนครับนะปลาอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าโดนแล้วสวยเลยโดนแล้วโดนแล้วสวยด้วยสวยด้วย ตัวอะไรตัวอะไร โดนแล้วครับ 4.5 ครับนะ 4.5 ที่สวยเลย โอ้โห โดนแล้วครับโดนแล้วครับ แต้มแรกเลยนะ 4.5 มาอีกแล้ว เอ้ย เอ้ยปลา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  ปลาครับปลา โอ้ยล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ โอ้ของใหญ่เลย นี่ครับของใหญ่มาอีกแล้วของใหญ่มาอีกแล้ว โอ้ยแต้มแรกแต้มแรก แต้มแรกครับนะแต้มแรก โอ้ ผมครับนายผม เป็นปลารับแขกมาแล้วครับนะ แกมแรกครับ ขอเดียว นี่ครับ โอ้โห 4.5 ครับตกเป็น ไม้ตายขอเดียวนะครับ กะล่าปลาใหญ่ครับวันนี้ โอ้ยโอ้ยเต็มปากครับปากเหนียวครับไอ้ผม นี่ฮะโดนแล้วหลุดยากครับ ผม7 ขีดครับไซส์สวยๆครับไอ้ผม เป็นปลารับแขกไปเลย โอ้แต้มแรกเลย สวยงาม นี่ครับแต้มแรกครับนะ ต่อเนื่องเลยครับโดนต่อเนื่องเลยไม่รู้ปลาอะไร โอ้ยเอ้ย ใหญ่มากเลย โอ้โหผูกเซฟไม่ทันนะ เย็ดแค่ โคตรเสียดายเลย ผูกเซฟไม่ทัน ผมไม่โฉยเลย โดนครับนะโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ ผมนี้ไม่ใหญ่มาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก่อนหน้านี้โคตรเสียดายครับนะโอ้โห ตะเพียนใหญ่ เสียดายเลยครับก่อนหน้านี้โอ้โหไม่รู้ปลาอะไร นี่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ เป้าหมายคือกาดำนะครับโอ้โหไม่รู้โดนกาดำหรือยี่สกหรือสวายก็ไม่รู้ครับแต่หลุดไปแล้วครับก่อนหน้านี้โอ้ขาดเลยครับ เสียดายมาก โอ้นี่วะ เฮ้ยถอนแล้วนะโดนแล้วปลาใหญ่แล้ว ถอนครับนะโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนครับนะโดนครับนะโอ้โหใช้ได้ครับ โอ้โหตะเพียนมั้งเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแต่ปลาใหญ่ครับวันนี้โอ้โหสองสามตัวใหญ่ๆงั้นเลย โอ้โหตะเพียนใหญ่มาอีกแล้วตะเพียนใหญ่ โอ้โห มาอีกแล้วนะมาอีกแล้วโอ้โหสวยๆเลย โอ้โห นี่ครับนี่ครับเต็มปากเลยตะเพียนใหญ่ โอ้โห โอ้เสียดายครับเสียดายตัวหลุด พูดอย่างนี้ก็ไม่หายเสียดายครับนะ นี่ครับเต็มปากเลยครับ โอ้โห นี่ครับดูไซส์ครับนะ โอ้โห ไซส์นะครับใหญ่ๆเลย โอ้เสียดายครับตัวก่อนใส่ safe ไม่ทันโอ้ยไม่นึกว่าจะใหญ่จะเข้าเร็วขนาดนั้น ใหญ่จริงๆงัดไม่ขึ้นนะนี่ของใหญ่มาแล้วครับเอา ขึ้นตรงหน้าแล้วโดนกันแน่วันนี้ ปลาเป้าหมายกาดำเดี๋ยวจะได้เจอกันไหมวันนี้ จะได้เจอกันไหม โอ้โห เกือบไปแล้วนะสวยๆเลยครับเอาใหม่เอาใหม่ ปลาอะไรไม่รู้ โดนครับนะโดนอีกแล้วครับปลาอะไร เฟียบเลยโดนแล้วปลาอะไรโอ้โหไอ้แหยง ขยงมาแล้วครับขยง โอเค ตกแล้วตกแล้วของใหญ่แล้วนะมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาอะไรปลาอะไร เจอกันหน่อยดิ ปุ๊บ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  ปลาอะไร เอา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 ใส่กันเลยปลาอะไร วัดกันรอบเนี่ยไม่ยอมแล้วไอ้ผมใหญ่แล้ว เอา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  เอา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  เอาเอา เอา ปลาอะไรครับนะปลาอะไรครับยังไม่เห็นตัวนะครับ แรงจริงๆแต่วิ่งเหมือนไอ้ผมอะ วิ่งไม่ไปฮะ ตัวก่อนมันยี่สกก็ไปแรงไปทีเดียวเลย โอ้ยผมครับไอ้ผม ไอ้ผมก็ โอ้ย นี่ครับไอ้ผม ไอ้ผมครับไอ้ผม ไอ้ตัวก่อนออกอย่างเดียวนะครับ ออกพวดหายไปเลยปืด วิ่งข้ามฝั่งครับขาดเลย ตั้งคันไม่ได้ฮะปล่อยสายก็ไม่ได้คันตัวก่อน โอ้โห มีตัวที่สวยครับเข้าวันนี้ นี่นะ ดูไอ้พรม ดูไอ้พรมแต่ละตัวโอ้โห สวยๆเลย นี่ครับเต็มปากทุกตัว โอ้โหสวยงาม โอ้ยนี่ฮะ โอ้โห ผ่านครับผ่าน นี่ เอาแล้วครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับไม่รู้ปลาอะไร โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหนี่สวยครับนะ โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โห โอ้โหตะเพียนใหญ่ครับนะตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้โหวันนี้เจอกันแล้วครับตะเพียนมาอีกแล้วไซส์สวยเลย นี่ครับนี่ครับ โอ้โห ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้โห สุดยอด โอ้โหแต่ละตัวนะเอ้ยวันนี้ หลุดพอดีครับนี่ฮะตัวเบ็ดหลุดแล้วครับ ดูครับ ตะเพียนนะครับนะ โอ้โหนี่ครับตะเพียน แต่ละตัวเพียนใหญ่ทั้งนั้นเลย สวยงาม โอ้โห ถอนไม่โดนครับนะถอนที่สวยเลยเสียดายครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ถอนโอ้ยไม่โดนแล้วนะ ถอนที่สวยโอ้โห โดนครับนะถอนที่สวยครับลูกนี้โดนแน่นอนโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ถอนหลายทีไม่โดนครับรอบนี้โดนครับปลาอะไร ตะเพียนแน่ถอนที่สวยเนี่ยเดาไว้เลย โอ้โหไม่ใช่ครับเป็นกระมัง กระมังมาแล้วครับกระมังกระมัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอนที่สวย โอ้ นี่ครับนะถอนที่สวยครับกระมัง ถอนที่สวยเลย สวยงาม โดนครับโอ้โหสะดุดนิดนึง เสียดายเลย โดนแล้วขอดูหน้าหน่อยอันนี้ไหลลงครับน้ำมันไม่ถอนครับปลาอะไร โอ้ยไหลลงมันเป็นไอ้แหยงถึงโอ้ย โอ้โหไหลทีมากเลยไหลลงถอนถอนไหลลง น่าจะเป็นคนละตัวครับแต่ตรงนี้ไอ้แหยงครับสวยๆเลย สวยมากนะ ครับโดยครับปลาอะไร โอ้โหโดยแล้วครับโดยแล้วครับ โอ้โห ตะเพียนครับนะตะเพียนสวยๆครับตะเพียนตะเพียนตะเพียน โอ้โหโอ้โห โอ้โห ต้นไม้ครับต้นไม้เกะกะมาก นี่ครับนี่ครับมันแดกกลางคลอง ตะเพียนครับนะตะเพียนตะเพียนที่สวยเลย หลุดพอดีขึ้นมา นี่ครับ โอ้โหอย่างสวย มีแต่ตัวที่สวยครับช่วงนี้ จะเก็บของแล้วเอาดีๆหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่ กดอย่างเดียวไม่ถอนเลยถอนพอทน เอาตัวนี้ถอนแล้วตัวนี้ถอนแล้ว พอดิ ถอนครับนะโดนแล้วครับถอนโดนแล้วครับโอ้โหตัวสวยเลยถ้าถอนแบบนี้โอ้โหตะเพียนอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ครับสิ่งที่ชอบต้องรอถอนครับนะโอ้โหถอนแต่ละตัว ถ้าถอนแต่ละตัวนี่เมามันครับนะโอ้โห สวยงามสวยงาม โอ้โหถอนแต่ละตัว หูดับเลยครับถอนนี้ นี่นะ ตะเพียนครับถอนแต่ละตัวอย่างงามเลยโอ้โห สวยงามครับ สุดยอด โอ้ยกาดำขึ้นครับนะต่อหน้าต่อตาเลย ตัวดำปึ๊ดจะกินไหมเนี่ย ปลาเป้าหมายผมเลยครับยังไม่เจอกันเลย ปีนี้ไม่น่ารอดครับปีนี้ต้องเจอกันแน่ช่วงใดช่วงหนึ่ง กาดำขึ้นอีกแล้ว ดึงลงไปแล้วไปแล้วหยุดอีก ถอนมาถอนมา รอถอนอยู่ จะหมดเวลาแล้วรีบๆถอน ปื๊ด เอาหาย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 โดนครับนะโดนแล้วปลาอะไร โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ไซส์สวยไหมเนี่ยเลยตื้อมาเลย อะไรเอ่ย โอ้โหต่อไม้ครับดึงเลยพันต่อไม้ด้วยโอ้โหปลาตัวไม่ใหญ่เลย โอ้โหถึงว่า โอ้โหนะมาดู นี่ครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายแล้ว ปลาอยู่นะครับปลาอยู่ ดึงลงไปยังไงเนี่ย เฮ้ยหลุดเลยเอาหลุดแล้ว <laughs> นี่ครับ ตัดต่อไม้มาด้วยปลาด้วยปลาตัวเล็กครับหลุดไปแล้ว โอเคเลย อือหือ ไม่ต้องไปไหนกันละครับ โดนครับนะปลาอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าโดนแล้วโอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับนี่ครับ โดนครับโดนครับโดนครับโอ้โหถอนเลยสวยๆนี่นี่นี่มาอีกแล้ว กำมังครับกำมังสวยๆอีกแล้วครับโอ้โหถอนมาสวยๆทั้งนั้น มาดูปลารวมวันนี้ครับนะปลารวมกินจัดๆครับมาดูครับได้แค่ไหนครับ นี่ครับ โอ้โหโอ้โหมีแต่ไซส์ที่สวยนะครับนะวันนี้โอ้โหโอ้โห สุดๆเลยครับดูดูดูโอ้โห นี่ครับ ตะเพียนเยอะครับวันนี้ตะเพียนเข้า สุดๆเลยครับ โอ้โหโอ้โห อ๋อมันดิ้นไม่หยุดครับนะนุ่น สวยงามเลยครับโอ้โหนี่ตะเพียนครับได้สวยเลย ทำตัวใหญ่หลุดไปตัวครับโอ้โหเสียดายขาดครับ เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่ครับยังไม่เจอปลาเป้าหมายครับ ตามกันต่อไป มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับนะ หมดเวลาเลย5:30ครับ5:30แล้ว โอ้โหปลากินดีครับวันนี้ปลาเข้าดีมากๆเลยมีแต่ไซส์ที่สวยครับ ตัวแรกก็ใหญ่เลย ตัวที่สองก็พลาดเลยครับประมาทครับไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ ไม่ยี่สกก็กาดำไม่กาดำก็สวายแล้วครับนะ 4.5 นะคัน ลังไม่อยู่ครับตั้งฉากก็ไม่อยู่ครับถ้าลังไว้หักแน่ครับ ไปตลอดครับไปไปไปจนคันตรงนะฮะตรงก็ต้องปล่อยดึงขาดไปเลยครับลังไม่อยู่ครับ เสียดายมากเซฟก็ไม่ได้ทันใส่นะครับ เสียดายโอ้โหเสียดายสุดๆเลย กินดีครับวันนี้ปลาเข้าสุดๆเลยครับน้ำดีอากาศดีครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้ยกาดำเลยครับนะกาดำเห็นเลยครับดำปื้ดเลยนะครับขึ้นตรงทุ่นเลยครับเนี่ย โอ้ทำให้เราไม่อยากกลับครับ นี่ฮะเนี่ยโอ้โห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 ดุเลยครับ นี่ฮะกำลังจะเก็บแล้วครับนะ เก็บของเก็บสายออกแล้วครับมันจะถอดแล้วครับโอ้โหจะเพียนใหญ่มาอีก มันเข้าจริงครับปลา นี่ครับ เม็ดสุดท้ายนะครับตีทิ้งไว้ค่อยๆเก็บของนะเก็บจะเสร็จแล้วครับยังได้วัดอีกนะครับนะยังโดนอีกโอ้โหสุดสวยเลยครับวันนี้โอเคเลยตะเพียน แจ่ม